แต่กันนั้นเองครับผู้นำอิหร่านเนี่ยก็ต้องการโชว์ศักยภาพครับอาวุธของตนเอง ก็เลยมีการเผยแพร่ บังเกอร์ใต้ดินนะครับเป็นบังเกอร์แห่งใหม่ที่กำลังบ่งบอกว่าภายใต้บังเกอร์ตรงนี้นะฮะ เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ มีการจัดเก็บขีปนาวุธไว้อย่างมากมายท่านผู้ชม เอาไว้เพื่อตอบโต้อิสราเอลหรือแม้แต่อเมริกา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางนำมาพูดคุยกันต่อนะฮะ จากกรณีที่อเมริกาเนี่ยนะครับได้มีการส่งเครื่องบิน บี สอง Spirit ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินล่องหน แล้วก็สามารถแบกอาวุธหนักเข้าไปได้ครับความประสงค์ของอเมริกาก็คือว่า อยากจะแบก จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ แล้วก็นำไปหย่อนใส่พื้นที่ กลางประเทศอิหร่าน แต่การที่อเมริกาจะกระทำแบบนี้ได้ อเมริกาต้องมีความมั่นใจก่อนว่า ระบบป้องกันภัยอากาศ บนภาคพื้นดินของอิหร่านนั้นมันต้องถูกทำลายไปหมดแล้วครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ท่านผู้ชม อเมริกาเนี่ยเขาก็มีการเข้าไปพูดคุยกับอิสราเอลบอกว่า หากว่าอยากจะเปิดกัน อิสราเอลเป็นคนเปิดฟอร์ก่อน อิสราเอลก็จะมีหน้าที่ไปเล่นงานระบบป้องกันภัยอากาศของอิหร่านทั้งหมด เอาให้พังนะฮะยกระบบยกประเทศ ทีนี้ก็จะง่ายแล้วครับสำหรับอเมริกา อเมริกาก็จะส่งเครื่องบินแบบ บี สอง นะครับบินแบบสบายใจและ เมื่อปราศจากระบบป้องกันภัยอากาศ ก็จะทำให้อเมริกานั้นสามารถหย่อน จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ฮะซึ่งมองว่าเป็นอาวุธตัวหนึ่งที่สามารถ เจาะทะลุทะลวงบังเกอร์ใต้ดินที่ลึกที่สุดเลยฮะ อเมริกาเขาก็รู้ว่าอิหร่านเนี่ยนะครับมีการสร้างบังเกอร์จำนวนอย่างมากมาย ซึ่งบังเกอร์บางแห่งเนี่ยนะครับมันเกินขีดความสามารถที่มาจากทัพฟ้าอิสราเอล อย่างอิสราเอล ก็จะมีพวกอาวุธเจาะบังเกอร์ใต้ดินได้ครับ มีแต่เพียง จี บี ยู สองเจ็ด มันก็มีความสามารถในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มาก จี บี ยู สองเจ็ด สามารถเจาะบังเกอร์ของพวกกลุ่มฮามาสได้ครับในพื้นที่ของกาซา แต่อิหร่านไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ อิหร่านเองเนี่ยเขาก็มีการขุดบังเกอร์ใต้ดินหรือว่าอุโมงค์ใต้ดินที่ลึกมากกว่า กลุ่มนักรบสาขาที่มีการออกแบบมา อเมริกากับอิสราเอลจึงได้มีการแยกบทบาทกันตีฮะ อิสราเอลอาจจะเล่นงานเฉพาะเป้าหมายบนภาคพื้นดินนะครับที่ประจักษ์บนดาวเทียมหรือแม้แต่โดยสายตามนุษย์นะครับแต่ว่าในขณะที่ บังเกอร์ใต้ดินนะครับก็จะเป็นบทบาทของอเมริกาโดยตรง ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนั่นคือเป็นการข่มขู่อิหร่านแล้วฮะ ก็เนื่องมาจากว่าอเมริกาเนี่ยเคยได้มีการขีดเส้นตายให้แก่อิหร่าน ในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ก็บอกว่าหากอิหร่านนั้นไม่ยอมที่จะทำตามหรือมีการมาเจรจายอมอเมริกา อเมริกาก็จะมีการเข้าทำการบอมฮะแล้วรัสเซียเนี่ยก็รู้สึกว่า จะไม่เห็นด้วยครับที่อิหร่านเนี่ยจะไม่มาคุยกับอเมริกา รัสเซียก็อยากให้อิหร่านคุยกับอเมริกา รัสเซียก็ไม่ต้องการเข้าไปสนับสนุนทางทหารให้แก่อิหร่าน แต่จะเน้นในเชิงของการทูตซะมากกว่า โดยภาพรวมก็คือว่าปฏิบัติการทางทหารมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับที่มาจากทั้งสองฝ่าย แต่ว่าทีนี้ครับเราก็จะมองในมุมมองของอิหร่านบ้างครับคืออิหร่านเองเนี่ยเขาก็เจอแรงกดดันทั้งภายในเหมือนกันนะแล้วก็ภายนอก คือภายในเนี่ยก็เกิดจากแรงที่ประชาชนของอิหร่านบอกว่า อย่ามีเรื่องกับอเมริกาเลยครับเขาก็อยากอยู่อย่างสันติอยากอยู่อย่างสงบนะไม่อยากให้ประเทศเนี่ยกลายเป็นพื้นที่สงคราม ก็มีการก็ไปกดดันรัฐบาล แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลอิหร่านเนี่ยก็ต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนว่า อาวุธที่เขามีเนี่ยมันสามารถไปต่อกรกับ อิสราเอลได้แล้วก็ต่อกรกับอเมริกาได้ขอให้ประชาชนนั้น อย่าเพิ่งเป็นห่วงฮะ แต่ท่านผู้ชมครับไอ้เรื่องนี้ประชาชนเขาก็มีความหวั่นวิตกแหละ ถึงแม้ว่าอิหร่านนะครับจะมีอาวุธอะไรก็ตามแต่นะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะ คำว่าสงครามเนี่ยมันก็ต้องสร้างความ เสียหาย ประชาชนก็ไม่อยากเกิดขึ้นฮะ แต่กันนั้นเองครับผู้นำอิหร่านเนี่ยก็ต้องการโชว์ศักยภาพครับอาวุธของตนเอง ก็เลยมีการเผยแพร่ บังเกอร์ใต้ดินนะครับเป็นบังเกอร์แห่งใหม่ที่กำลังบ่งบอกว่าภายใต้บังเกอร์ตรงนี้นะฮะ เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ มีการจัดเก็บขีปนาวุธไว้อย่างมากมายท่านผู้ชม เอาไว้เพื่อตอบโต้ อิสราเอลหรือแม้แต่อเมริกา เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่มาจากทั้งสองฝ่ายนี้ครับมันก็เป็นเพียงการสร้าง นวนิยายฮะเพื่อต้องการข่มขู่ แต่ละฝั่ง แต่ถ้าถามว่าจะมีการเปิดฉากกันไหม ก็มองได้ว่าโอกาสมันก็มีน้อยฮะ ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีการก็มาเปิดฉากกัน คือหากว่าอเมริกาจะมาเปิดฉากกับอิหร่านในช่วงเวลานี้ก็ต้องยอมรับนะ อ่วมเหมือนกันฮะ ในภาวะทางด้านเศรษฐกิจนะครับของอเมริกาเนี่ยก็ต้องการจะฟื้นฟูภาวะเศรษฐกิจ แต่ถ้าหากว่าจะไปตีกับอิหร่านในช่วงเวลานี้ครับท่านผู้ชม อเมริกาเนี่ยก็ต้อง จัดสรรงบประมาณทั้งเรื่องของอาวุธนะครับ ทรัพยากรต่างๆ ก็ต้องกรีธาทัพกันมาที่ตะวันออกกลาง คือเราก็ได้มีการนำเสนอไปแล้วว่าหากจะตีอิหร่านเนี่ยนะครับ อเมริกาก็ต้องปกป้องฐานทัพของตนเองให้ดี แล้วก็มีความมั่นคงเสียก่อน นั่นก็คือการส่งพวกระบบป้องกันภัยอากาศ แพทริออตเข้าไป จำนวนหลากหลายระบบนะครับ ก็ต้องโยกย้ายมาจากหลายภูมิภาค เอามากองที่ตะวันออกกลาง ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่อเมริกาต้องจ่าย เพราะว่ามันเป็นภาระสงครามในเบื้องต้น แต่ว่าท่าทีตรงนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็แปลว่าอเมริกาก็ยังไม่พร้อมฮะที่จะเปิดฉากเข้าไปโจมตีอิหร่านนะฮะ เว้นแต่ว่าจะเล่นกันคนละหมัดสองหมัดสัก หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็เลิกกันไปแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าจะเล่นกันลากยาวเนี่ยนะครับ ยังมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ อิหร่านเองเนี่ยก็ต้องการโชว์ศักยภาพทางทหารให้อเมริกา อิสราเอลเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็ต้องการโชว์ให้ประชาชนของตนเองบอกว่า อาวุธของประเทศของเขาเนี่ย ก็ต้องการเน้นย้ำความมั่นใจว่าอาวุธของอิหร่านเนี่ยสามารถตอบโต้อเมริกา และ อิสราเอลได้ครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็คือที่ฐานทัพดีโกกาเซีย ปัจจุบันนี้ครับอิหร่านเนี่ยยังไม่มีระบบขีปนาวุธที่สามารถมาคุกคามเกาะดีโกกาเซียได้ ถึงแม้ว่ารายงานก่อนหน้านี้ครับว่าอิหร่านนั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าอิหร่านได้มีความพยายามครับสร้างขีปนาวุธพิสัยไกลมาบ้างแล้ว แต่ว่าข้อมูลข่าวกรองที่มาจากฝั่งของสหรัฐเขาก็บอกว่า ในปัจจุบันนี้ครับอิหร่านเนี่ยนะครับมีการสร้างขีปนาวุธพิสัยกลาง อย่างเก่งก็ ปล่อยได้เพียงแค่ระยะ สองพัน กิโลเมตร แต่ว่าเกาะดีโกกาเซียครับมันห่างจาก อิหร่านเนี่ยถึง สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างจะไกลพอสมควร หากว่าอิหร่านต้องการจะโจมตีครับก็คงต้องดัดแปลงขีปนาวุธ หรือ อาจจะต้องใช้พวกเรือฐานนะครับปฏิบัติการในส่วนหน้าแล้วก็ติดตั้งขีปนาวุธนะครับบนเรือฐานแบบนี้ แล้วก็แล่นเข้าใกล้ในระยะปล่อย สองพัน กิโลเมตร เข้าโจมตีฐานทัพดีโกกาเซีย แต่ว่าในเรื่องนี้ครับอเมริกาเนี่ยก็มีการป้องกันเอาไว้แล้ว นั่นก็คือการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับไปถึงสองลำ ลำแรกครับก็ไปจอดที่ทะเลแดง ลำนั้นก็เล่นงานเฉพาะฮูตีอย่างเดียวครับ ส่วนลำที่สองเนี่ยก็ คุมเชิงครับทางใต้ของอิหร่าน คืออเมริกาเนี่ยเขาก็รู้ว่า อิหร่านพุ่งเป้าจะเล่นงานเกาะดีโกกาเซีย เรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สองครับก็จอดอยู่ปากอ่าวเลยฮะ หากว่ามันมีเรือของอิหร่านเนี่ยนะครับแล่นออกมา ก็ต้องมีปัญหากับอเมริกาและอเมริกาก็ต้อง เข้าไปตามประกบว่าไอเรือลำนี้มีจุดหมายปลายทางที่จะไปไหน